สวัสดีจ้า ร้านสีคิ้วค้าชำพาชิมมาแล้วนะจ๊ะ วันนี้เรามาชิมเรามาตำหนังปลากันนะจ๊ะ หนังปลากรอบจ้า เรามาลงมือตำกันดีกว่าจ้ะคุณผู้ชม พริกก็มาทั้งไร่เลยนะจ๊ะ ใส่ไปเลยจ้า แล้วก็ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ ตำพริกหยาบแล้วจ้า เรามาลงมือปรุงกันดีกว่านะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ ถั่วฝักยาวมาทั้งสวน มะเขือเทศมาทั้งไร่ แล้วก็มะเขือเปราะด้วยนะจ๊ะ ใส่มะเขือเปราะด้วยจ้า มาทั้งสวนเหมือนกันจ้า ยังไงจะแซ่บจัดไปเลยจ้า เมื่อกี้ลืมเส้นมะละกอคุณผู้ชมแวบไปเอาแป๊บหนึ่งจ้า ตามด้วยกุ้งแห้งจ้า น้ำตาลฉ่ำๆนะจ๊ะ เพิ่มเบาหวานนะจ๊ะ แล้วก็ผงชูรสเพิ่มความแซ่บนะจ๊ะ แล้วก็น้ำปลาเพิ่มโรคไตนิดหน่อยจ้า แล้วก็ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ ตามด้วยเส้นมะละกอนะจ๊ะ มาทั้งไร่เลยจ้ะ เส้นมะละกอนะจ๊ะ กรอบๆจ้ะ ใส่ไปเลยจ้ะ นี่เลยจ้ะ ใส่ไปเลย ใส่ลงไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งเม็ดทั้งน้ำเลยจ้า ใส่ไปเลยจ้า น้ำปลาร้าทั้งไหเลยจ้า แล้วก็ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ ตำปลากรอบจะตำปลากรอบหนังปลากรอบไม่ใช่ปลากรอบครับคุณผู้ชมหนังปลากรอบจ้านี่จ้ะ หนังปลากรอบนะจ๊ะ ถูกใจคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคน ถูกใจคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ ผักบุ้งนาจ้า ไม่ต้องตำแล้วจ้า เดี๋ยวใช้ทัพพีคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ ตักยั่วคุณผู้ชมก่อนนะ น่าชิมไหมจ๊ะคุณผู้ชม แซ่บแล้วจ้ะเดี๋ยวเราตักใส่ถาดเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวปลากรอบเอาไว้โรยทีหลังนะจ๊ะ พูดผิดอีกแล้วคุณผู้ชม หนังปลากรอบจ้า อิ ถาดตกแต่งด้วยใบมะยมนะจ๊ะคุณผู้ชม ตักใส่ถาดเลยจ้า ระวังแล้วก็ยังหกอยู่อีก น่ากินจังเลย ตักไปก็ต้องกลืนน้ำลายไปคุณผู้ชม น้ำลายแตกจ้า โรยด้วยหนังปลานะจ๊ะ ไม่เคยก็ต้องลองนะจ๊ะคุณผู้ชม หนังปลากรอบจ้า หนังปลากรอบ คุณผู้ชมว่าเป็นหนังปลาอะไร นี่ หนังปลากรอบ หนังปลาอะไรเอ่ย เดี๋ยวไปขายของแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า แวะไปขายของมาแป๊บหนึ่งจ้า น่าชิมไหมจ๊ะคุณผู้ชม ตำมะละกอหนังปลากรอบ รสจัดจัดใส่พริกทั้งไร่ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวขอตัวไปชิมก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันคลิปใหม่ เจอกันใหม่ เจอกันทุกวันเลยนะจ๊ะ แล้วขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ ขอขอบคุณมากๆ เลยจ้า ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกคนทุกท่านเลยนะจ๊ะ น้ำลายแตกคุณผู้ชม บายบาย